สลับไปดูเรื่องของกำนันคนหนึ่งชาวบ้านเขาไปร้องเรียนกับกำนันคนนี้บอกว่ามีพ่อค้าในตลาดเหมือนจะโกงตาชั่งกำนันเนี่ยรีบไปตรวจสอบให้แต่ปรากฏว่าพอไปถึงมีการด่าว่าพ่อค้า
ค่ะ
ด่าลั่นตลาดเลยที่สำคัญคือพยายามจะบังคับให้พ่อค้าขอโทษสุดท้ายเอากิโลทุ่มกลางตลาด
อืม โอ้โฮ
ชาวบ้านเขาก็บอกว่าโอ้โหมาตรวจสอบให้เนี่ยก็ดีจริงนะรุดมาตรวจสอบแต่การทำแบบนี้มันเกินไปหรือเปล่าเป็นการคุกคามหรือเปล่าไปดูคลิปวิดีโอค่ะ
ค่ะ
ของเจ้าเจ้าโกงเขาเจ้าจะเฮ็ดยังไง
ที่มันอย่าเฮ็ดแบบนี้ครับผม
เราจะเฮ็ดยังไง
ผมหู้อยู่ว่าเจ้าเป็นกำนันน่ะ
ข่อยว่าได้เกี่ยวดอกข่อยเป็นคนที่ไม่เป็นกำลังข่อยก็เป็นคนซัวกันแหละเพราะยังหวันยังรู้จักผมดี
โอ้
เจ้าโกงเขาเจ้าเจ้าสิมาปากดีอย่างเจ้าขอโทษคนอย่างที่ตายบ่แต่แค่ผมคิดผมถือแท้ผมยังยกมือขอโทษเลย
โอ้ยผมจำกำนันนี่ผมบ่ถือว่าผมผิดดอกแค่เครื่องเกียรติเนี่ย
เอาเจ้าบ่ผิดยังไงเจ้าบ่ให้เขาอ่ะ
บ่ให้แล้วผมก็บ่ให้ป้า
แล้ววันนี้เจ้าตั้งให้เขาพอบ่เจ้านะว่า
ผมก็
เว้ยหนู เจ้าไปเอาไปไง
เออก็บ่เป็นหยัง
เอาไอ้นั่นถอยเลย เว้ยหนู เอาคนที่แม่มันได้ขอโทษคนไม่เป็นอย่างวะ ฮะ
เดี๋ยวนั้นนี่คือคลิปการตรวจสอบการโกงตาชั่งหรือคดีอะไรกันแน่
โอ้โฮ มัน
คือเพื่อนที่มากับกำนันต้องบอกว่ากำนันใจเย็นๆโอ้
ค่ะ แต่เย็นไม่ไหวแล้ว เมื่อกี้ทุ่มไปพังแล้วนะคะ
ทุ่มกิโลของพ่อค้าเลยนะคะเป็นคลิปเหตุการณ์ที่ชายสวมเสื้อสีฟ้าก็คือเป็นกำนันนั่นแหละกำลังต่อว่าพ่อค้าอย่างดุเดือดใจความคือพยายามสอบถามว่าโกงตาชั่งหรือเปล่าเพราะว่าได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านมาว่าพ่อค้าแม่ค้าในตลาดนัดแห่งนี้โกงตาชั่งแต่ปรากฏว่าระหว่างพูดคุยคือไม่ได้ถามดีๆนะสิ
เออ อืม
ใช้ถ้อยคำรุนแรงตะโกนด่าทอด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวมีการเงื้อมือขึ้นมาด้วยผลักคนที่เข้ามาห้ามที่มาด้วยกันนั่นแหละและสุดท้ายจับตราชั่งทุ่มหลายรอบ
อ๋อ หลายรอบด้วยเหรอคะ?
คือชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้นะคะแล้วก็นำมาโพสต์ถึงการทำหน้าที่ของกำนันท่านนี้ว่ารุนแรงเกินไปหรือไม่และดูว่าจะเข้าข่ายคุกคามหรือไม่กำนันคนนี้ชาวบ้านก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าเป็นคนอารมณ์ร้อนทำแบบนี้บ่อยๆจนชาวบ้านต่างหวาดกลัวเมื่อต้นปีที่แล้วเคยใช้อาวุธปืนยิงผู้เสพยาเสพติดเจ็บสาหัสมาแล้วแต่ก็ไม่ถูกดำเนินคดีเนื่องจากกำนันไปตกลงกับครอบครัวผู้บาดเจ็บว่าจะชดใช้ค่าเสียหายให้มีการสร้างบ้านหลังใหม่ให้จึงทำให้ไม่ถูกดำเนินคดีก่อนที่จะมาโมโหแล้วก็อารมณ์เสียในตลาดอีกผู้สื่อข่าวก็เลยไปสอบถามเจ้าตัวเลยนะคะกำนันประพันธ์ปาทาอายุห้าสิบหกปีเป็นกำนันตำบลท่าใหญ่กำนันชี้แจงเรื่องราวแบบนี้นะคะบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นจากที่ตัวเองได้รับแจ้งจากลูกบ้านบอกว่ามีพ่อค้าแม่ค้าในตลาดนั้นเนี่ยโกงตาชั่งก็เลยเข้าไปสอบถามเหตุการณ์ซึ่งไปพบว่าพ่อค้าแม่ค้าใช้ตาชั่งเก่ามันทำให้ตัวเลขคลาดเคลื่อนจากน้ำหนักจริงประมาณ หนึ่งถึงสอง ขีดจึงพยายามจะบอกให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยขอโทษชาวบ้านแต่อีกฝ่ายยืนยันว่าไม่ผิดและท้าบอกว่าให้เอาตราชั่งไปตรวจสอบได้เลยซึ่งตอนนั้นกำนันบอกว่าเจตนาเนี่ยต้องการไปไกล่เกลี่ยนะตัวเองเป็นคนกลางนะอยากให้ลูกบ้านกับพ่อค้าแม่ค้าเข้าใจกันแต่ยอมรับบอกว่าตัวเองเป็นคนใจร้อนและเสียงดังแต่ยืนยันว่าทำไปด้วยเจตนาที่ดี หากมองว่าไม่เหมาะสมก็ขอโทษด้วยค่ะ
ไปแล้วกลับไปสอบสวนดูแล้วก็คือกิโลนี่มันบ่ตรง
ครับ
มันมันด่วนมาก็ด้วยธรรมดาของการใส่รถไปรถมาเพิ่นว่าละ
ครับ
ก็ด่วนแค่เครื่องฉีดมันก็บ่น่ามีปัญหางานมูลค่าก็แค่ สองสาม บาทแต่ด้วยความที่ว่าคนซื้อ คนซื้อเขาก็คือเป็นผู้บริโภคเขาก็เสียหายเขาก็บ่พอใจ
ครับ
ซึ่งเกิดการถกเถียงกันมาก่อนแล้ว ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายเนี่ยแต่ผมก็เข้าไปผมก็บ่รู้ผมเลยบอกว่า ผมไปเบิ่งแล้วมันก็ด่วนอีหลีแล้วการสร้างเนี่ยมันก็บ่ถึงพอบ่ถึงนี่แล้วก็ว่าแค่เครื่องฉีดไอ้คนขายน่ะ
ครับ
ไอ้แค่เครื่องฉีดแล้วบ่ยอมขอโทษพอบ่ยอมขอโทษทั้งที่ว่าเราเป็นฝ่ายผิดเนี่ยผมก็บอกว่ามันอีหยังมากมายกับการที่ว่าขอโทษกันเนี่ยผมเจตนาผมแค่อยากให้ขอโทษกันแค่นั้นเองด้วยผมผมเป็นคนอารมณ์ร้อนเนี่ยเกิดเกิดเหตุตามที่คลิปก็ ถ้าเห็นอย่างผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนนั่นแหละแต่ว่าถ้าอยากรู้หรือว่าอยาก จะสัมผัสกับการทำงานของผมหรือเป็นคนนิสัยจังใดให้เข้ามาในพื้นที่ผม ถ้าจะตัดสินผมเลยโดยการเบิ่งคลิปกะกะบ่เป็นหยังก็ถือว่าเป็นความผิดของผมผมก็ต้องขอโทษทุกท่านทุกคน
อืมทีนี้มันมีอีกประเด็นที่มีชาวบ้านเขาบอกว่าก่อนหน้านี้กำนันเคยไปยิงลูกบ้านจนได้รับบาดเจ็บสาหัสกำนันก็ชี้แจงนะคะบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ตัวเองเนี่ยต้องเข้าไประงับเหตุหลังจากที่อีกฝ่ายมีอาการคลุ้มคลั่งจากการเสพยาเสพติดซึ่งตอนแรกใช้ปืนยิงขู่แต่อีกฝ่ายวิ่งเข้ามาจะทำร้ายผู้ช่วยกำนันจึงต้องตัดสินใจยิงระงับเหตุไม่ได้ใช้อารมณ์ส่วนตัวซึ่งหลังเกิดเหตุก็ได้ช่วยเหลือเยียวยาค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดส่วนในทางคดีนั้นอยู่ในช่วงการพิจารณาคดีของศาลทีมข่าวก็ไปสอบถามญาติผู้บาดเจ็บนะคะที่ถูกกำนันยิงยอมรับว่าตัวคนเจ็บนั้นเสพยาและมีอาการหลอนยาจริงๆซึ่งอยากให้ทางกำนันเนี่ยพาไปรักษาเรื่องของการเสพยาอยู่แล้วหลังเกิดเหตุทางชาวบ้านเขาก็บอกว่ากำนันก็ดูแลเยียวยาอย่างดีนะจึงไม่ติดใจเอาเรื่องค่ะ